สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก สุโขทัย FC เอาชนะราชบุรี FC ไป1-0 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านการท่าเรือไป2-3 เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะด้านลำพูนวอริเออร์ไป3-1 และทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป4-3 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกอันดับ 1 บุรีรัมย์ครับ 25 นัด 64 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ 2 แบงคอก 25 นัด 55 แต้ม อันดับที่ 3 การท่าเรือ 25 นัด 42 แต้ม อันดับที่ 4 เมืองทอง 25 นัด 41 แต้ม อันดับที่ 5 ราชบุรี 25 นัด 39 แต้ม อันดับที่ 6 ชลบุรี 25 นัด 37 แต้ม อันดับที่ 7 เชียงรายครับ 25 นัด 35 แต้ม อันดับที่ 8 โปลิศเทโร 25 นัด 33 แต้ม อันดับที่ 9 BG ปทุมครับ 25 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 10 สุโขทัย 25 นัด 29 แต้ม 11 นครราชสีมา 25 นัด 28 แต้ม 12 ขอนแก่นครับ 25 นัด 26 แต้ม 13 ประจวบครับ 25 นัด 25 แต้ม 14 ลำพูนวอริเออร์ 25 นัด 24 แต้ม 15 หนองบัวพิชยะ 25 นัด 17 แต้ม และอันดับที่ 16 ลำปางครับ 25 นัด 16 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดตกค้าง บอร์นมัธพ่ายกับทางด้านไบรตันไป0-2 เลสเตอร์ซิตี้พ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไป1-2 ลีดยูไนเต็ดเอาชนะด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป2-1 และเชลซีครับเสมอกับลิเวอร์พูลไป0-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเดเอฟเบ โพคาลรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะด้านยูเนียนเบอร์ลินไป2-0 และไบเยิร์นมิวนิกพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านไฟบวกไป1-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกยูเวนตุสครับเสมอกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป1-1 โดยยูเวนตุสนั้นได้ประตูจากฮวนกาลาโดนาทีที่ 83 ส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนั้นได้จากลูกจุดโทษครับนาทีที่ 95 จากโรเมลู ลูกากูจบเกมคู่นี้ครับยูเวนตุสเสมอกับทางด้านอินเตอร์มิลานในนัดแรกนะครับไป1-1 โดยในนัดนี้ทางด้านฮวนกาลาโดนั้นโดนใบแดงไล่ออกไปด้วยนะครับนาทีที่ 97 นะครับส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานนั้นโดนใบแดงไล่ออกไป 2 คนครับจากการทำฟาวล์ของโรเมลู ลูกากูและซามิดฮันเดอร์อาวิสนะครับมาต่อกันที่ผลฟุตบอล เคเอ็นวีบี คัพนะครับของฮอลแลนด์นะครับรอบรองชนะเลิศสปาเคนเบิร์กครับพ่ายกับทางด้าน PSV ไอน์โฮเฟนไป1-2 โดยทางด้านสปาเคนเบิร์กนั้นได้ 1 ประตูจากทางด้านของดเวนกีนาที 59 ส่วนทางด้านของ PSV ไอน์โฮเฟนครับได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของเอริกคูเตียเลสนาทีที่ 43 และแพทริกฟานฮานโฮสนาทีที่ 46 จบเกมคู่นี้ครับ จะปาเคนเบิร์กพ่ายกับทางด้านของ PSV เอลเฟนไป1-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศนัดที่2แอตเลติกบิลเบาครับเอาชนะ 90 นาทีครับโอซาซูน่าไป1-0 โดยทางด้านแอตเลติกบิลเบานั้นได้ประตูในนาทีที่ 33 จากการทำประตูของวิลเลียม จบเกม 90 นาทีครับแอตเลติกบิลเบาเอาชนะไป1-0 รวมผล 2 นัดเสมอ 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษออกไปอีก 120 นาทีนะครับซึ่งเป็นทางด้านโอซาซูน่าครับมาได้ประตูในนาทีที่ 116 ครับจากปาโบ อิบาเนสนะครับจบเกมคู่นี้ครับแอตเลติกบิลเบานะครับ พ่ายนะครับให้กับทางด้านโอซาซูน่านะครับในช่วงต่อเวลาไป1-2 ทำให้โอซาซูน่านั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอพบคู่ระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนะครับ โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ